กุหลาบตัวนี้นะครับผมได้ฉายาว่าสาวน้อยร้อยหน้านะเป็นกุหลาบที่มีความสวยมากนะเป็นกุหลาบของญี่ปุ่นนะครับผมต้นนี้มีความสวยแล้วก็ใช้ชื่อภาษาฝรั่งเศส Aube นะครับผมหรือว่า Aube Rose แปลว่ารุ่งอรุณแห่งแสงแรกวันนะครับ Aube เพาะพันธุ์โดยคุณทาคุโนริคิมุระนะครับผมในประเทศญี่ปุ่นในปีคศ 2014 นะครับจากฟาร์ม rose ออเรนทิสเปิดตัวในประเทศฝรั่งเศสนะครับผมโดยอังเดอีฟในปีคศ 2021 นะครับผมในชื่อของมิแอนเจมนะครับผม Aube ในประเทศไทยนะเป็นลิขสิทธิ์ของค่ายของ Rose in Love เป็นลิขสิทธิ์รายเดียวที่ได้อนุญาตจากฟาร์ม Rose Orientis นะครับผมแล้วก็เป็นกุหลาบที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของ Rose in Love นะครับผม ต้นนี้เป็นกุหลาบที่มีความสวยมากเลยนะครับแล้วก็เป็นกุหลาบที่มีความหอมความที่เขานะครับแข็งแรงแล้วก็เป็นกุหลาบมีพุ่มขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ลักษณะเขาจะเป็นทรงพุ่มแล้วก็เป็นกุหลาบที่ตั้งตรงนะมีกิ่งที่จะขึ้นตั้งตรงไปด้านบนมากกว่านะครับผมแล้วกลิ่นหอมแรงนะเป็นกุหลาบทรงถ้วยนะให้ดอกกลีบดอกหนาแน่นมากเลยแล้วก็ให้ดอกขนาดใหญ่ถึงกลางนะครับผมแล้วก็ในช่วงอากาศร้อนนะเขาจะมีความพิเศษที่เขานะครับสามารถที่จะเปลี่ยนสีตามสภาพอากาศนะครับผมในโทนของสีพีชสีชมพูนะต้นนี้สามารถเจริญเติบโตแม้ในที่ที่มีแสงน้อยนะครับผมแล้วก็บ้านไหนที่มีแสงน้อยหรือว่าแดดรำไรก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับผม ลักษณะดอกของ Aube จะเป็นดอกที่มีขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้สูงถึง 1.8 เมตรเลยต้นนี้นะมีดอกที่เป็นทรงถ้วยและเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับผมแล้วก็ดอกเขาเป็นดอกที่มีความหนาแน่นของกลีบดอกกุหลาบมากเลยนะครับผมกลีบดอกที่มีความหนาแน่นมากก็เป็นข้อเสียของต้นนี้นะครับผมเขาจะไส้แตกอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดเขาได้อากาศที่ร้อนได้อาหารที่ไม่สมบูรณ์ต้นนี้ก็จะออกดอกแบบไส้แตกเพื่อนก็จะเห็นไส้ของน้อง Aube ข้างในจะมีสีเขียวนะครับผมไส้ที่บานไม่เต็มที่ต้นนี้ค่อนข้างที่จะบานได้ยากที่อากาศร้อนแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นราบนะครับเขาชอบอากาศหนาวแล้วจะมีฟอร์มที่สวยเมื่อเขาได้รับอากาศหนาวอย่างเต็มที่ต้นนี้มีข้อดีและข้อเสียนะครับผม มาดูใบเขาบ้างนะใบเขาจะมีใบที่ค่อนข้างที่จะเป็นเงางามมากเลยนะครับผมแล้วก็เป็นใบออกในทรงรีออกกลมๆก็เป็นใบที่สมบูรณ์ใบแข็งแรงสีเขียวเข้มมากเลยใครที่ชอบกุหลาบที่มีใบเงาเงา Aube นะครับก็จะตอบโจทย์เพื่อนที่ชอบกุหลาบที่มีความใบเงานะครับผมต้นนี้ใบสวยมากเลยนะครับผม Aube มีหนามที่แหลมคมนะครับผมแล้วก็มีหนามที่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าหนามเขาคมมากเลยนะครับ กุหลาบตัวนี้ได้ฉายาว่าสาวน้อยร้อยหน้านะครับผมแล้วก็เป็นกุหลาบที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศสีเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะครับผมอยู่ที่อากาศถ้าเกิดอากาศร้อนสีก็เป็นอีกแบบนึงอากาศหนาวก็จะเป็นสีชมพูเข้มมากเลยนะครับผมแต่ที่ผมปลูกอยู่ก็ปลูกที่กรุงเทพมหานครนะครับเป็นกุหลาบที่ผมปลูกใช้เวลาที่ค่อนข้างที่จะนานมากเลยต้นนี้มีอายุถึงปีกว่าถึง2ปีแล้วนะผมเพิ่งได้เห็นดอกเขานะครับครั้งแรกเลยที่มีความสมบูรณ์เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมปลูกเขาจะไส้แตกมากเลยก็ไม่ค่อยได้ฟอร์มที่สวยนะครับผมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้ฟอร์มที่สมบูรณ์เพราะว่าในช่วงที่กรุงเทพมีอากาศหนาวเขาก็สะสมอาหารได้เต็มที่นะครับแล้วเขาก็มีดอกที่ใหญ่ได้ดอกที่เห็นตามในคลิปนี้เป็นดอกที่สมบูรณ์มากเลยนะครับ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ต้องเข้าใจน้อง Aube ด้วยต้นนี้เขาจะชอบอากาศที่เย็นมากก็ในฤดูหนาวเขาจะมีดอกที่สมบูรณ์ถ้าเกิดเขามีอากาศที่ร้อนเขาก็จะไส้แตกใครที่อยากเลี้ยงน้อง Aube ต้องพิจารณานะครับผมว่าเขาไม่ได้สมบูรณ์อย่างที่เห็นในฟอร์มที่เขาเต็มรูปแบบในฟอร์มของบนดอยในฟอร์มต่างประเทศนะครับผมถ้าเกิดเขามาอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศที่มีความร้อนแล้วก็ในพื้นราบนะครับเขาก็จะไส้แตกแต่ตอนนี้ถ้าเกิดเขาได้อากาศที่เย็นเต็มที่และความสมบูรณ์ในการบำรุงนะครับผมเขาก็ใช้ฟอร์มที่สวยงามและให้สีที่แตกต่างกันเหมือนฉายาเขาว่าเขาเป็นสาวน้อยร้อยหน้านะครับผม ต้นนี้ใครที่อยากเลี้ยงก็ลองเอามาเลี้ยงดูนะแต่ว่าใครที่เป็นมือใหม่ผมบอกก่อนนะครับต้นนี้ออกดอกง่ายแต่ว่าดอกเขาไม่สมบูรณ์นะครับผมแล้วก็เป็นดอกที่ค่อนข้างที่จะได้ฟอร์มยากใครที่อยากเลี้ยงต้องพิจารณาว่าน้องเขานะครับเหมาะสมกับเราหรือไม่นะครับผมแล้วก็มือใหม่นะครับยังไม่อยากแนะนำให้เลี้ยงต้นนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะได้ฟอร์มที่ยากนะใครที่อยากเลี้ยงต้องอาศัยประสบการณ์นะครับผมแล้วก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือไปก็สามารถที่จะเลี้ยงต้นนี้ได้ต้นนี้เขาชอบอากาศเย็นและชอบการบำรุงรักษาเป็นอย่างดีเลยนะต้องบำรุงเขาให้ถึงนะครับเขาถึงจะให้ดอกที่สมบูรณ์นะครับผม นี่ผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมแล้วผมยังมีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับกุหลาบให้เพื่อนได้มาติดตามกันนะครับผมแล้วก็ยังไงช่วยกันฝากกันดูแล้วก็ฝากกันกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยกับช่อง S Love Channel นี่ขอลากันไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม